สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับรปภ.ถูกหวย 30 ล้าน โชว์หินนำโชคนะครับ วันที่ 18 ตุลาคม 58 นะครับเวลา 11.50 น.นะครับผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ว่าวันนี้ได้เดินทางมาบริเวณที่ดิน จำนวน 30 ไร่ของนายยงยุทธนะครับแก้วสวนจิก ชาวตำบลหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านโดยพบกับช่างรับเหมานำเครื่องมือหนักมีรถแมคโฮ รถไถ รถบรรทุกหินมาปรับพื้นที่ทำถนนรอบสระน้ำ เพื่อที่ทำไร่นาแบบผสมอยู่อย่างพอเพียงพออยู่พอกินและพบกับนายยงยุทธ กำลังแนะช่าง วางผังตีแบบบ้านเพื่อจะก่อสร้างบ้านพักเป็นของตัวเอง เป็นบ้านปูนชั้นเดียว 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำตั้งงบไว้ประมาณ 2 ล้านเศษวันนี้ช่างกำลังวางแผนเพื่อตอกเสาเข็ม สำหรับวันนี้ตรงกับวันเกิดของภรรยาผมไม่ได้ไปร่วมเพราะว่า เรื่องมันสายไปแล้วส่งเพียงคำอวยพรผ่านสื่อ ให้เขาและลูกมีความสุขตลอดไปและตนได้ยินข่าวมาว่าเขาต้องการเงิน 10 ล้านบาทและรถยนต์กระบะอีก1คัน เรื่องทุกเรื่องก็จะจบ สำหรับศาลนั้นนัดไกล่เกลี่ยกันนั้นตนยังไม่ทราบ เพียงเขาบอกว่าประมาณวันที่ 30 พฤศจิกายน 58 นี้แต่ต้องรอหนังสือก่อนและตั้งใจว่าจะเอาลูกชายมาอยู่ในความปกครอง ของตนเพราะทรัพย์สินที่มีอยู่จะได้ให้ลูกชาย นายยงยุทธแก้วสวนจิกกล่าวต่ออีกว่าที่ดินที่ตนซื้อทำไร่ทำนาสม จำนวน 30 ไร่ในราคา 3 ล้านก่อนซื้อตนฝันว่าจะอยู่ ในบริเวณที่ดินดังกล่าวจะมีหินศิลาแลงขนาดใหญ่ ให้ไปขุดนำมาเก็บไว้ตนก็ทำตามความฝันและขุด พบจริงๆจึงนำมาเก็บไว้ในบ้านหลังจากนั้นตนก็ โชคดีมาตลอดนะครับ